สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ช่องสูตรหวยทำเงินนะคะ แอดว่าจะไม่ได้ลง YouTube ก็อดนึกถึง แฟนคลับเนาะที่ติดตามกันไม่ได้ก็เอามาลงให้อีก จริงๆก็เวลายุ่งๆก็อาจจะลืมลงนะคะ แต่เวลาพอมีเวลาก็จะมาลงให้ละกันเนาะ ก็ในกลุ่มเนี่ย ในกลุ่มนี้ก็คือจะมีวางแนวทางของ หวยหุ้นแล้วก็ทุกหวยทุกหุ้นนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ส่วนใน YouTube นี้แอดก็น่าจะเลือกลง ไม่กี่หวยเนาะ อันนี้แนวทางของลาวสตาร์นะคะ ถ้าลาวสตาร์นี่ถ้าด้านล่างเขียนว่า by DL 888 ให้โชคนี่คือ ก็คือเลขที่ให้ น้องหมาที่บ้านค่ะ น้องดีไลท์กดให้นะคะ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคนที่เป็น คอหวยนี่เราก็จะพอทราบเนาะบางครั้งก็คือเลขค่อนข้างจะล็อกดีเนาะ บางครั้งสูตรคำนวณก็คือจะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีแนวทางอื่นเขาเรียกอะไรอะ อะไรศาสตร์กับอะไร <laughs> อ่ะลองดู พอดีแอดลงในไลน์กลุ่มแล้วเป็นสูตรคำนวณมันจะเฉียดตลอด แล้วทีนี้มันแบบ รู้สึกว่าถ้า 2-3 งวดไม่เข้าแอดก็จะให้ ดีไลท์กดให้นะ <laughs> บางครั้งเลขเขาก็ค่อนข้างเฮงนะ แต่บางครั้งก็ไม่เข้านะ ก็อยู่ที่ บางจังหวะอยู่ที่ดวงด้วยนะ อย่างเมื่อวานนี้ให้แอดค่อนข้างจะแม่น ให้มา4ชุดเท่านั้น แต่ว่าแอดไม่ได้ตามอ่ะ 22 53 แล้วก็8595 นี่แหละ แต่53 53 กับ 22 ก็ไปมาเลเมื่อวาน แล้วก็ 53 ก็ไปพิเศษของนอย ก็คือถ้าตามอ่ะได้หมดนะ ไม่ได้ตามไง หมดไป ตามผิดตัวงั้นเธอไปตามแบบปกติหน่อยปกติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลาวสตาร์แนวทางของหวยลาวสตาร์นะ อันนี้ฮานอยพิเศษนะคะ3ตัวบนนี่3ตัวบนถ้าใครกลัวว่าจะออกสลับกันอะแนะนำให้แบบว่า เอาพิเศษแล้วก็เอานอยปกติเอานอย VIP เนี่ย มัดรวมกันนะคะ อาจจะแบบได้น้อยหน่อย แต่ก็ดีกว่าแบบถ้าออกสลับกันนะเนาะเสียดาย อันนี้เข้ากลุ่มนะคะ ID Line แอดนะคะ 0891180170 นะคะ แล้วก็อันนี้ นอยพิเศษ อันนี้นอยปกติ วันนี้มีหวยรัฐบาลลาว ด้วยเนาะ วันจันทร์ ปกติแล้วก็ VIP แล้วก็อันนี้ หวยลาว ก็ หวยลาวก็เหมือนกันนะคะ สูตรคำนวณก็จะใช้ไม่ได้เลยนะคะก็ ออกอะไรนะ999หรือเปล่า9995หรือเปล่า ซึ่ง จริงๆในสูตรมันก็มี59อยู่แต่ว่าแอดว่าเพิ่งออกไป00095แอดก็เลยไม่จับนะแต่ว่าไม่ได้ลงให้ใน YouTube ในลงในไลน์กลุ่มนะคะก็เว้นจับไปมันก็มา นี่แอดก็เลยให้ ดีไลท์กดให้ ดีไลท์กดให้ ทวนเดี๋ยวทวนไล่ขึ้นไปนะคะ อันนี้หวยรัฐบาลลาวเนาะ อันนี้ฮานอย VIP ไล่ขึ้นไปนิดหนึ่งอ่ะอันนี้น้อยปกติ น้อยปกติกับน้อยพิเศษ แล้วก็ ทั้งบนคือ ลาวสตาร์นะคะ โอเคเนาะฝากเป็นแนวทางประมาณนี้นะคะ คำเตือนทิ้งท้ายนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อการลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนตามกำลังทรัพย์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายขอขอบพระคุณที่ติดตามนะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ โอ้แนวทางหวยรัฐบาลไทยธกส.ออมสินอะไรแอดก็ ทำไว้หมดแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เขียนในสมุดไงจะทำในใบโพย ทำจาก ไฟล์มือถืออะไรอย่างนั้นนะคะ ว่าไม่ได้ลงให้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวแอดจดลงมาลงให้ละกันนะคะ อันนี้เป็นฮานอยกับลาวก่อนละกันนะคะ